หน่วยงานภาครัฐตำรวจยืนหยัดรวมดูแล ลงชุมชนพร้อมดูทุกแง่ทุกข้อปัญหาและความต้องการ ตัวแทนชุมชนเสนอปัญหามาร่วมสื่อสารรวบรวมปัญหาความต้องการจัดความสำคัญร่วมแก้ไข ฟันเฟืองกลไก ตำรวจไทยนั้นเป็นส่วนหนึ่งตัวแทนภาครัฐหนึ่งในที่พึ่งพร้อมช่วยเข้าถึงใกล้ชิดชุมชน ร่วมสร้างศรัทธาเพื่อมวลประชาให้หายกังวลปัญหาและทุกข์ของชุมชนและของทุกคนต้องหมดไป รวมนโยบาย ไทยไปด้วยกันเราจะร่วมช่วยกัน พร้อมร่วมมือร่วมแรงร่วมใจ ร่วมแก้ปัญหา อุปสรรคทับถมโยงใหญ่เพื่อบ้านเมืองรุ่งเรืองยิ่งใหญ่ สู่เป้าหมายเมืองไทยชัยโย
ปกติทำงานอยู่ที่นี่ไหม บ่อยไหม
หนูเพิ่งมาทำได้ไม่ถึงสิบวันเลย
อ๋อ
มาทำ
ถ้างั้นเดี๋ยวสารวัตรจะสอบถามไปปัญหาเสียงดังแถวไอ้เนี้ย ไม่มีอ่ะ
จากพ่อหนู
ดีดีขึ้นไหมหลังจากตำรวจมาเตือนเขาแล้ว
ไม่มีไม่มีใครเปิดเพลงแล้ว
ว่า
เพราะว่าส่วนมากหนูก็เปิดแค่ลำโพงตัวน้อย
ไม่ใช่
แล้วตอนกลางคืนอ่ะตรงเนี้ยมันมีเขามีร้องเรียนมาว่าเปิดเพลงเสียงดังอ่ะ
ถ้าเป็น
ช่วงนี้ยังมีอยู่ไหม
ถ้ามีมาเปิด
ก็ไอ้สามสี่เดือนที่แล้วมันมีไอ้พวกร้องเรียนเกี่ยวกับเปิดเพลงเสียงดังเนี่ย
อืมเปิดเพลงเสียงดังเขาบอกว่าบ่อยมากอ่ะ
แล้วก็ เขาโทรไปรบกวนการพักผ่อนของเขาเนี่ยแล้วคราวนี้มันดีขึ้นยัง
มันมีคนโทรไป
แถวนี้เหรอ
เออดีขึ้นหรือยัง
ก็เที่ยงหลังเที่ยงคืนเขาก็ปิดไปแล้วนะ
อ๋อก็ดีขึ้นอยู่เนาะ อ๋อไม่น่าเขาก็ไม่ค่อยโทร
เพราะว่า
ถ้าเขาพักผ่อนอยู่ก็ไม่โทรแต่ถ้ามันเลยเที่ยงคืนก็รบกวนการนอนใช่ไหมเขาก็โทรไป
ใช่ เพราะว่ามีคนร้องเรียนไปบ่อย
แต่ตอนนี้ดีขึ้นแล้วเนาะหลังจากที่สารวัตรพากำลังออกมาไอ้ตรวจอยู่คืนนั้นน่ะเนาะ เออ แล้วไม่ร้อนเหรอ
ร้อน หนูกำลังจะกลับห้องไปอาบน้ำแล้ว
<laughs>
อืม
เอาจะไปอาบน้ำสิ เออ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 
โอ เคครับครับขอบคุณมาก
เอาถ้ามีอะไรให้สารวัตรแล้วก็ชุดชุมชนสัมพันธ์ช่วยเหลือก็แจ้งเด้อเออไม่ต้องเกรงใจ มันจะได้สังคมจะได้สงบบางทีมันเลยเวลาทำการมันรบกวนเขาใช่ไหมล่ะเขาวันโท เออตอนนี้ดีขึ้นเนาะอ่ะขอบใจเด้อ
ครับ
ครับเกี่ยวกับปัญหาไอ้รอบตรงเนี้ยแต่ก่อนมันเสียงดัง แล้วคราวนี้มันดีขึ้นไหมหลังจากที่ตำรวจมาออกตรวจ
มันก็เบาอยู่
รออยู่อ่ะ
ไม่ค่อยมีเปิด
ปกติพี่พักอยู่ที่นี่ไหมครับ อ๋อนอนนี่เลยใช่ไหม แล้วตอนกลางคืนตอนนี้มันยังมีเปิดเพลงอยู่ไหมพี่
ไม่ค่อยมีนะเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมี
ดีขึ้นไหมหลังจากที่สายตรวจมาวันนั้นตั้งแต่ไล่ตรวจไปรอบที่เนี่ยดีขึ้นไหมประทับใจไหม ประทับใจไหมจะถามว่าอย่างนี้
ก็ดีถ้ามาบ่อยก็ดี
อ๋อ
เพราะว่ามันก็ธรรมชาติของคนคือถ้าตำรวจมาก็เงียบอ่ะ
อืม
พอ รถมา
ธรรมดานะ มาเตือนทีรอบนึงแต่ว่าถ้ามันถูกใจมาถามความประทับใจถูกใจดีขึ้นไหมจะถามว่าอย่างนี้
ถ้ามันเปิดแล้วเมื่อก่อนมัน
หนักกว่านี้อีกใช่ไหม ถ้ามันดีขึ้นแต่ว่าก็จะ ประเมินผล ในการการปฏิบัติว่าโครงการนี้ ดีขึ้น ประทับใจอยู่เนาะเออเอาโอเคขอบใจมาก
ครับผม